เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถปีศูนย์หนึ่งครับ เครื่องเกียร์ดี สียังสวย อาจจะมีซีดบ้างบางจุดนะครับ ที่เต็ดเลียครับสีเดิมๆ ภายในห้องเครื่องสะอาดเดิมเช่นกันนะครับคันหน้าบางๆเลยถลอกจะถึงเนื้อเหล็กนะครับ ก็คือไม่เคยซ่อมสีไม่เคยโดนชนมานั่นเองนะครับคันหน้าไม่เคยโดนชน ไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องสะอาด สีสันเงางามทั้งคัน คันนี้เป็น Toyota Soluna โฉมหยดน้ำแล้วนะครับ ปีศูนย์หนึ่ง เครื่อง ห้า เอ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี เกียร์ธรรมดา ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ เป็นเครื่องระบบหัวฉีดนะครับ ประหยัดน้ำมัน เดินทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ช่วงล่างนิ่ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาด ภายในเป็นเบาะหนังครับ สวยๆ เกียร์ธรรมดา หน้าต่างเป็นมือหมุนครับ ไม่จุกจิกดูแลง่าย แอร์เย็นๆ ล้อแม็กขอบสิบสี่ครับ กับยางปียี่สิบใช้ได้ยาว กระจกไม่แตกไม่ร้าว พวงมาลัย power ช่วงล่างยังดี เลี้ยวสุดไม่ดัง หลังคามีด้านแดดเลียบ้างครับ เลกเกอร์ลอกแดดเลีย พิกัดดูรถอยู่ลพบุรีครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ